หลังจากที่จอมพลถนอมทำการปฏิวัติได้ไม่นาน นายอุทัยพิมพ์ใจชนสสจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายบุญเกิดหิรัญคำสสจังหวัดชัยภูมิ และนายอนันต์ภักดิ์ประภัยสสจังหวัดพิษณุโลก ได้ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาให้ดำเนินคดีคณะปฏิวัติในข้อหากบฏต่อแผ่นดิน ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วการทำปฏิวัติรัฐประหารไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องถือเป็นกบฏต่อแผ่นดินด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการยื่นฟ้องคณะปฏิวัติของนายอุทัยพิมพ์ใจชนและเพื่อนสสถือเป็นการท้าทายผู้มีอำนาจอย่างตรงไปตรงมา การตีความของศาลทำให้ทั้งสามคนตกเป็นจำเลยและถูกสั่งจำคุกเป็นเวลา สิบ ปี แต่หลังจากนั้นการบริหารประเทศของจอมพลถนอมได้เกิดการทุจริตในรัฐบาลอย่างมากมาย จนกลายเป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับนายอุทัยพิมพ์ใจชน นายบุญเกิดหิรัญคำและนายอนันต์ภักดิ์ประภัยได้ถูกปล่อยตัวหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในสมัยรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์ ส่วนจอมพลถนอมต้องลาออกและเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจของจอมพลถนอมกิตติขจรอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้อีกเลย